อันนี้ก็คือตอนพระพุทธเจ้าได้ออกบวชแล้วนะ
ออกบวชออกบวช
ครับผม
อ่าอันนี้ก็จะอ่าเท่ากันร้อยสิบห้าความสูงก็ร้อยห้าสิบ
ความสูงอยู่ที่ร้อยหนึ่งหนึ่งเมตรห้าสิบนะฮะความกว้างอยู่ที่
ใช่
อ่าหนึ่งเมตรยี่สิบ
ใช่ อ่าร้อยร้อยร้อยสิบห้าร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้านะฮะฐานล่างร้อยสิบห้าความสูงก็คือ
อ่าประมาณนั้นคือพวกนี้มันจะ อ่าประมาณร้อยสิบถึงร้อยสิบห้าแล้วก็จะมีประมาณร้อยยี่สิบแต่ความสูงจะเท่ากันคือตัวนี้จะเน้นความสูง
อืม นั่น อืม
แต่ความกว้างเนี่ยจะต่างกัน นะ
อืม
ตอนภาพเนี่ยคือองค์ประกอบมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
นะ อันนี้คืออ่าออกบวชอามานี่ก็คือจะเป็น
ส่วน
อ่าทุกกิริยา
อันนี้คือตอนที่ไป
อ่าตอนที่ท่านใช่อดอาหารที่ว่าจะอ่า
อดอาหาร
เขาเรียกอะไรนะจะ อ่า ไอ้สำเร็จมรรคผลเนี่ยนะก็เลย
ตอนที่ใกล้สำเร็จมรรคผล ตอนนั้นไปอดอาหารอยู่
ใช่อดอาหาร
ในป่าหิมพานต์
เอ่อตอนนั้นก็ไปเอ่อ
อ๋อ
ไปนิพพานไม่ได้
อ๋อ
ท่านก็เลยเลิก
ตอนนั้นก็ไว้หนวดไว้เคราเนาะ ไม่มีการโกน
ใช่อันนี้คือเป็นทุกกิริยาอันนี้ก็เหมือนกันร้อยสิบห้าสูงร้อยห้าสิบ
ทุก อืม ร้อยสิบห้าคือฐานล่างกว้างนะฮะ ความสูงก็ร้อยห้าสิบ
ใช่ใช่ ร้อยห้าใช่
อ่า อันนี้ก็เหมาะที่จะอยู่ อ่า เล่าประวัตินะฮะซื้อไปก็บริจาควัดได้เลย
ที่ อ่าใช่คือ มันมันจะเป็นชุดเลย ได้เลยได้เลย แล้วก็มาตัวนี้ก็จะเป็นอ่า
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า